Foodplanet ร่วมกับ ทีมงานป้าสั่งยาสอน เสนอ สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Health Food Good Taste สนับสนุนโดย โครงการบ้าน The Touch จักรยาน LA Bicycle สตาร์มานใส่ใจทุกรายละเอียดงานครัว มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ 50 ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
Health Food Good Taste ค่ะ
Good Taste ค่ะ อ้อมเกษณีชัยวงศ์ค่ะ
บุ๋มบิ๋มมินตยาเพชรวาราค่ะ บุ๋มและอ้อมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับเมนูเพื่อสุขภาพ และเคล็ดลับเกร็ดความรู้ต่างๆนำมาเสนอกันค่ะ อ้อมจ๊ะ อ้อมรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้คนเนี่ยหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น ไม่ใช่แค่การออกกำลังกาย หรือว่าการทาครีมเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ คนส่วนมากเนี่ยหันมาเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพกันแหละ
อ๋อบุ๋มที่เขาเรียกว่าสวยจากภายในใช่ไหมล่ะบุ๋ม
อืมใช่เลย
ว่าแต่อาหารเพื่อสุขภาพหาทานยากไหมอ่ะ
อืมหาไม่ยากเลยจ้ะอ้อม เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะมีร้านอาหารเพื่อสุขภาพเปิดใหม่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีเมนูต่างๆให้เราได้เลือกชิมเยอะมาก
แล้วมันจะอร่อยไหมคะบุ๋มเพราะว่าเวลาเราพูดถึงอาหารเพื่อสุขภาพใช่ไหมเราก็จะคิดแต่ผักผักผักแล้วก็ผักแล้วคนที่ไม่ชอบทานผักล่ะจะทำยังไงอ่ะ
อืมลืมภาพแบบเก่าๆไปได้เลยนะไออาหารเพื่อสุขภาพที่มีแต่ผักผักผักอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะเขามีวิธีการทำอาหารหลากหลายรูปแบบเลยไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อหรอก
ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวเราไปถามผู้รู้ท่านนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเราค่ะ
ค่ะนั่นก็คือพี่น้ำมนต์นั่นเองค่ะจากรายการผู้หญิงถึงธรรมสวัสดีค่ะพี่น้ำมนต์
สวัสดีค่ะน้องอ้อม สวัสดีค่ะน้องโบม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากที่พี่น้ำมนต์เป็นพิธีกรแล้ว บุ๋มทราบมาว่าพี่น้ำมนต์ยังศึกษาต่อในเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่น้ำมนต์ศึกษาในระดับปริญญาโทนะคะ
อื
ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
ม
สำนักเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ ต้องเท้าความนิดนึงนะคะว่าทำไมถึงสนใจในเรื่องของสุขภาพแล้วก็อาหาร
ค่ะ ค่ะ
คือย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย คุณพ่อแล้วก็คุณแม่ป่วย คุณพ่อเป็นโรคอัมพฤกษ์นะคะ ส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นความดันโลหิตสูง
อื
ซึ่งทั้งสองโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่สมัยเนี้ยคนมักจะเป็น
ม
แล้วก็มีวิธีการดูแลตัวเองที่ค่อนข้างยุ่งยากที่สำคัญนะคะ
อืม
เปลืองค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ จิตใจของผู้ที่ป่วยแล้วก็คนรอบข้างเนี่ยแย่ไปด้วย
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าดังนั้นแล้วเนี่ยเราควรจะมาดูแลสุขภาพ ควรจะป้องกันก่อนที่จะทำการรักษา
ค่ะ
ค่ะ ก็เริ่มจากการอ่านหนังสือในส่วนของสุขภาพ ทีนี้อ่านไปอ่านมาก็ไปอ่านในอินเทอร์เน็ตบ้าง ก็เจอข้อมูลอันนึงที่เขาบอกว่ามีเรียนเกี่ยวกับด้านนี้โดยเฉพาะ ก็เลยตัดสินใจเรียนต่อด้านนี้เลยค่ะ
อืม อืม เยี่ยมมากๆเลย
ถือว่าโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โดยตรงเลยค่ะ
อืม แล้ววันนี้พี่น้ำมนต์มีเมนูเพื่อสุขภาพอะไรมาฝากคะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะในเมื่อพี่น้ำมนต์เรียนเกี่ยวกับสุขภาพ เมนูที่นำมาฝากก็เพื่อสุขภาพเช่นกัน
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าสุขภาพคืออะไรคะต้องทานผักใช่ไหมถูกต้องค่ะการทานผักเป็นสิ่งที่ดีมาก
ค่ะ อืม
แต่การทานผักอย่างไรให้ถูกวิธี
ค่ะ
วันนี้ก็เลยมีเมนูสลัดผัก5สีกับปลาแซลมอนมาฝากค่ะ
อืม
สลัดผักห้าสีด้วยค่ะวันนี้
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นำปลาแซลมอนนะคะที่ได้มาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะโรยพริกไทยนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นพริกไทยขาวหรือว่าพริกไทยดำก็ได้นะโรยลงไปนะคะ
ในตัวพริกไทยนี่ก็ให้ประโยชน์กับร่างกายเราเหมือนกันใช่ไหมคะ
เป็นสมุนไพรนะคะ เป็นเครื่องเทศที่เขาชูรสให้เราด้วยอะค่ะทำให้รสชาติอาหารดียิ่งขึ้น
ค่ะ
มีกลิ่นหอมชวนรับประทานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็
โรยไปให้ทั่วเลย
ใช่ค่ะแล้วก็โรยเกลือนิดหน่อย
ค่ะ
ทำไมต้องใส่เกลือด้วยคะพี่น้ำมนต์ขา
นิดเดียวนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับตามตำรับโบราณนะคะ
ค่ะ
คือจะทำให้เนื้อสัตว์เนี่ยไม่ติดกับ
อืม
กระทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
จริงๆก็คือจะให้เป็นการย่างนะคะ แต่ว่าสมัยนี้ก็จะเป็นการย่างผ่านกระทะเลยต้องใส่นิดนึง ที่ไม่ใส่เยอะเพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทานจากรสชาติของน้ำสลัด
อืม ก็จะมีรสชาติอยู่แล้วเดี๋ยวใส่เกลือ
ให้หนูช่วยอะไร
น้องอ้อม
เยอะ
บ้างคะ
ช่วยกลับด้านหน่อย
จะ
ช่วยกลับ
ค่ะ
เค็ม
ด้านเลยนะคะ
กลับปลานะคะ
โอ้โห
ไม่ให้กลับตัวเองนะคะ
นึกว่ากลับตัวเองพลิกซ้ายพลิกขวาไม่ใช่นะคะ
อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ
และอย่างปลานี่ค่ะพี่น้ำมนต์คะมันจะมีแบบเป็นลายเส้นมีความเราจะดูยังไงว่าเอ๊ะปลาชิ้นนี้สดมาก
ค่ะ
หรือว่าไม่สด
ค่ะ
สีของเขาจะตัดกันอย่างชัดเจนนะคะคือสีส้มกับสีขาวจะตัดกันอย่างชัดเจน
อืม
ถ้าไม่สดมันจะเป็นประมาณสีไหนอะคะพี่น้ำมนต์
สีซีดๆอะค่ะ
ซีด
ใช่ พักไว้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาจัดผักกันดีไหมคะ
จัดผักแล้ว
ค่ะ
หลากหลายท่านเวลาจัดผักค่ะพี่น้ำมนต์ขาจะแบบโอ๊ยก็พยายามเอาลงไปเพื่อแบบให้ดูแบบ
ค่ะ เดี๋ยวก็ลงไปเรียงในท้อง
ใช่เดี๋ยวก็อยู่ในท้องมันก็คลุกกันเอง
อืม
แล้วแบบพี่น้ำมนต์มีวิธีจัดผักยังไงให้แบบดูแบบ
ก็จริงๆเหรอคะก็ ใช้จิตจัดตามแบบศิลปะแบบที่เราชอบเพราะว่าถ้าเราทำทานเองใช่ไหมคะศิลปะการทำอาหารก็สำคัญนอกจากเป็นอาหารทางรสชาติแล้วนะคะก็เป็นอาหารตาด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
อาหารตาด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะอันนี้เมื่อกี้ล้างมือก่อนเข้ารายการแล้วนะคะ
ค่ะ
ล้างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พวกเรามือสะอาดแล้ว
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จัดผักกันเลยเรียงผัก
อืมเห็นถึงความสดของผัก
น่าทานจริงๆสำหรับผัก
ผมทานเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
เอ๊ะรอก่อนดีกว่ารอปลาก่อนดีกว่า
อื ม
เมื่อกี้เขาก็แอบชิมแตงกวาแล้วล่ะปุ๋งอร่อยมาก
โหไม่บอกผมเลยนะอ้อมอืม
สดสด ตอนหั่นด้วย
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมากริลปลากันเนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการติดกระทะนะคะก็ใช้วิธีใส่น้ำมันนิดนึง
นิดนึงเหรอคะเยอะๆได้ไหมคะ
ค่ะวันนี้ อันนั้นเป็นทอดค่ะ
โอเค <laughs>
ตลอดค่ะ
น้ำมันที่นำมาฝากวันนี้นะคะเป็นน้ำมันรำข้าว
ค่ะ
น้ำมันรำข้าวเนี่ยสามารถลดไขมันอิ่มตัวได้
อืม
ไขมันอิ่มตัวเนี่ยจะทำให้ โรคหลอดเลือดของเรามีปัญหาได้นะคะคือการทำงานของหลอดเลือดที่จะไปเลี้ยงที่หัวใจอะค่ะจะมีพลาคกั้นอยู่
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้บุ๋ม
ไขมันอิ่มตัวเป็นไขมันที่ไม่ดีจำไว้นะคะว่า
ค่ะ
อิ่มคืออ้วน
อิ่มคืออ้วนเหมือนอุ่มไง
อิ่มคืออ้วน
เป็นวิธีการจำ
อ้วน
อ้วนอ้วน
ง่ายๆค่ะไขมันมี3ชนิดไขมันอิ่มตัวไขมันไม่อิ่มตัวแล้วก็ไขมันทรานส์
ค่ะ ค่ะซึ่งอันนี้คือไขมัน
อันนี้คือลดไขมันอิ่มตัวค่ะแล้วก็จะเทน้ำมันใส่ในกระทะนิดนึงนะคะ
ค่ะ
นิดนึงนิดนิดแค่ไหนคะพี่น้ำมนต์ขา
นิดเดียวค่ะ เนี่ยค่ะดูในปริมาณที่มันพอเหมาะแค่ไม่ให้ติดกระทะ
อืมตอนนี้เราก็รอ
โอ้โหเสียงเริ่มมาแล้วค่ะบุ๋ม
ให้กระทะร้อน
ใช
ในระหว่างที่รอท้องเราก็เริ่มร้องแล้วอะ
่
หิวมากแค่ดิฉันเห็นสลัดค่ะบุ๋ม
ค่ะ
ก็เริ่มหิวแล้วแหละ
ใช่
ผักสีแบบสวยมาก
แล้วพอเราได้รับรู้ถึงคุณประโยชน์ของผักแต่ละชนิดในจานนี้เนี่ย
ค่ะ
บุ๋มยิ่งอยากจะลองชิมทุกอย่างเลยอะ
แต่ได้ข่าวว่าเดี๋ยวเราต้องแบ่งกันบุ๋มแค่นี้นะแล้วอ้อมที่เหลือของอ้อมนะ
พอกระทะร้อน
ทำไมของบุ๋มนิด
ก็
ได้ที่นะคะพี่มนต์ขออนุญาตปลาลงเลยนะ
เดียว อืม
ลงเลยนะคะ
ค่ะ อืม
โอ้โหกลิ่นโชยมาแล้วค่ะบุ๋ม เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมคะหน้าตาน่าทานไหมล่ะคะ หอมไปถึงที่บ้านไหมล่ะคะท่านผู้ชมคะ
ค่ะพี่น้ำมนต์ค่ะอยากจะให้พูดถึงประโยชน์โดยรวมของเมนูจานนี้หน่อยค่ะ
ก็ประโยชน์โดยรวมนะคะได้คุณค่าอาหารที่
ค่ะ
ครบครันเลยนะคะที่จะบอกว่าครบครันเนี่ยเพราะว่าเมนูนี้จะไม่มีแป้งเพราะว่าจริงๆอ่ะไม่แนะนำไม่ทานแป้งมากเคล็ดลับความงามนะคะก็คือหลังมื้อหลังเที่ยงเที่ยงวันนะคะให้เลี่ยงแป้งเพราะว่าแป้งเนี่ยเมื่อย่อยแล้วจะกลายเป็นน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ อื
พอเป็นน้ำตาลก็อ้วน
แป้งเมื่อย่อยเป็นน้ำตาลแล้วก็อ้วนเหมือน
ค่ะ
อ้วน
บุ๋ม
ทีนี้พอ
อ้วนเหมือนอ้อมค่ะ
ปลาเสร็จเนาะเราก็สามารถนำมาวางบนสลัดได้เลย ก็จะได้ทั้งโปรตีน
ค่ะ
วิตามินเกลือแร่ไฟเบอร์วิตามินซีโอเมก้า3แล้วก็มีสาร antioxidant
อืม
โอ้โหเรียกได้ว่าครบเลยค่ะ
งั้นเราเรียงเลยไหมคะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะพี่น้ำมนต์ค่ะ โอ้โหวันนี้
สองชิ้นก่อนก็ได้ค่ะ
สีสันสวยงามมาก
อืม
เดี๋ยวรอบหน้า
เนาะจริงๆพี่น้ำมนต์ว่าสองชิ้นก่อนอันนี้ผักไว้
บุ๋ม เราต้องแบบ ชวนพี่น้ำมนต์มาบ่อยๆแล้วแหละรายการเรา
ใช่
อันนี้หก
นอกจากจะได้ประโยชน์ที่คุ้มค่าแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะคุณผู้
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ชม
นี่หันเป็นไงคะ
โอ้โหเป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมคะ
อืม ค่ะ วิธีทำก็ทำง่ายๆได้ที่บ้านค่ะคุณผู้ชมคะอืมขายชิม อืมคุณผู้ชมคะผักนี่ก็สดกรอบมากๆเลยหนูอ้อมเนื้อปลาเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมาก เนื้อปลาแทบจะหยุดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าดูกลมกล่อมเข้ากับน้ำสลัดเป็นอย่างมากเลยค่ะ
อืม รู้สึกดีใจนะคะที่น้องๆชอบแล้วก็รู้สึกว่ารสชาติอาหารอร่อย
ค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมรีบทำที่บ้านเลยนะคะเพราะเมนูนี้อร่อยมากค่ะ
ทำได้ง่ายๆค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่น้ำมนต์มากนะคะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ที่มาสาธิตเมนูเพื่อสุขภาพให้กับเราและคุณผู้ชมได้รู้ในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะอ้อมจะมีวิธีการดูแลรูปร่างมาฝากท่านผู้ชมจะเป็นอะไรนั้นติดตามชมช่วงหน้าได้เลยค่ะ
ค่ะ
ไปกินกันแล้วบุ๋มอย่าอย่าอย่าแย่งเขาอย่าอย่า
ไปละ เอามาไม่ให้
เอามา
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีปลาอีก
ดีเหมือนกันอ้อมเพราะว่าผมแบบยังปวดแขนอยู่เลยอะวันนี้ค่ะเราได้มานวดแผนไทยกันก็คงจะดีค่ะ
การนวดนะคะ การนวดแผนไทยจริงๆจะมีอยู่สองแบบนะคะ
ค่ะ
ก็คือการนวดแบบราชสำนัก แล้วก็การนวดแบบเชลยศักดิ์
นี่ใช่ไหมคะ
ท่านี้
ฝั่งนู้นไปท่าอะไรแล้ว